One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จรัสสุดา channel นะคะ วันนี้เราจะมาตัดตัวมิกกี้เมาส์นะคะ เพื่อที่จะชำขยายพันธุ์นะคะ เพิ่มจำนวนหรือว่าจะชำไว้ขายก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็เราตัดไปหลายรุ่นแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นต้นเล็กนะคะ แต่ว่าเห็นไหมคะว่ามันงอกขึ้นมาหลายชั้นมากเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาตัดแล้วก็เอาไปชำหน่อนะคะะตัดเลยค่ะ ตัดเลยนะ เดี๋ยวตัดเลยนะคะ ที่ใส่ถุงมือเพราะว่าเจ้าตัวขนหรือว่าหนามของมันเนี่ยนะคะ ก็จะทิ่มอยู่กับมือนะคะ แล้วก็จะ ค่อนข้างที่จะคันนะคะ ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวต้องตัดอีกต้นหนึ่ง อันนี้สาธิตวิธีการตัดนะคะ อันนี้ไม่ต้องกลัวนะคะสำหรับบางคนเพื่อนๆบางบางท่านอาจจะไม่กล้าตัดนะคะ แต่จริงๆแล้วยิ่งตัดยิ่งแตกหน่อนะคะ อันนี้ก็คือตอนแรกเลยเราจะตัดตรงนี้ตัดไปชั้นหนึ่งแล้วล่ะ อันนี้ก็คือมันงอกขึ้นมางอกขึ้นมาเราตัด ถ้ายิ่งตัดตรงแผลด้านบนก็จะทำให้มันแตกหน่อแตก ใบออกมาใหม่อีกนะคะ พวกนี้นะคะเห็นไหมอันนี้ก็คือจะแตกออกมาเต็มเลย อันนี้ก็เตรียมที่จะขยายพันธุ์ได้นะคะ หลังจากตัดเสร็จแล้วก็ระวังไม่ให้ตรงแผลนี้โดนน้ำนะคะ ถ้าจะรดน้ำก็โชยๆข้างล่างนี้นะคะ อันดับแรกเราก็จะใส่ตัวกาบมะพร้าวรองกระถางนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเป็นจะใช้เป็นตัว ถ่านทุบหรือว่าหินภูเขาไฟก็ได้นะคะ แต่ว่าที่สวนนี้ใช้เป็นตัวกาบมะพร้าวเพราะว่าหาได้ง่ายนะคะ หลังจากเราก็ลองก้นกระถางก่อนนะคะ แบบนี้ ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เติมดินค่ะ อันนี้เป็นดินของสูตรของทางสวนนะคะ ผสมเองไม้โตไวมาก เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมารีวิว ส่วนผสมหรือขั้นตอนการผสมดินนะคะ อันนี้เราใส่ดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยออสโมโคสนิดนึงค่ะ กับตัวสตาร์เกิลจีนะคะ โอ้ อันนี้ ของที่สวนตัดมาแล้วตัวมิกกี้เมาส์นี้ตัดมาก็จะไม่ได้พักไว้นะคะ ก็จะเอาลงปลูกเลยนะคะ เพราะว่าแผลเล็กนะคะ แต่หลังจากลงปลูกแล้วเราก็จะทิ้งไว้สักประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันแล้วก็ค่อย รดน้ำนะคะ ส่วนตัวดินที่ปลูกนี้ของทางสวนนี้ก็จะ ผสมน้ำนิดนึงนะคะ ให้มันมีความชื้นเพื่อที่จะให้ ดินเกาะตัวแล้วก็ ประคองต้นไม้ที่เราชำใหม่ไม่ให้ล้มนะคะ โรยดินเพิ่มนิดนึง อันนี้ก็เป็นวิธีการ ชำเพื่อขยายพันธุ์ง่ายๆนะคะ แล้วก็ได้ผลดีนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็โรยหิน โรยหินประคอง ประคองต้นเลยค่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ ไหนอวดชมหน้าคนสวนหน้าตาดีของเราหน่อยค่ะ โอเค คลิปนี้ก็ ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ